สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ เป็นคลิปฝึกพูด 35 ประโยคพื้นฐานภาษาอังกฤษ เริ่มคุยกับต่างชาติได้ง่ายๆค่ะ Hello Hello สวัสดี Hi Hi สวัสดี Hi Hey Hey เฮ้ย ไง อันนี้ใช้กับเพื่อนนะคะ กับคนสนิทเนาะ Hey Morning Morning สวัสดีตอนเช้า หรือหวัดดีตอนเช้านะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ good morning เต็มก็ได้ค่ะ ใช้ morning ก็ได้ Afternoon Afternoon สวัสดีตอนบ่าย good afternoon ก็ได้ แล้วแต่ได้เหมือนกัน afternoon Evening Evening สวัสดีตอนเย็น good evening How are you? How are you? สบายดีไหม How are you? How's going on? How's going on? เป็นไงบ้าง How's going on? What's your name? What's your name? คุณชื่ออะไร What's your name? ตอบ My name is จุดจุดจุดใส่ชื่อเราลงไปข้างหลัง My name is ใส่เป็นชื่อเต็ม หรือถ้าอยากจะบอกชื่อเล่น ใช้ You can call me แล้วก็ใส่ชื่อเล่นก็ได้ค่ะ ในกรณีที่เราบอกชื่อจริงไปแล้วแล้วแบบต่างชาติเขาออกเสียงชื่อเราค่อนข้างยากนะคะ เราก็ใช้ประโยคนี้ได้ค่ะว่า You can call me จุดๆๆนะคะ ก็คือใส่ชื่อเล่นเราไปค่ะ คุณเรียกฉันว่าแก้ว ก็ได้นะ สมมติชื่อแก้วเนาะชื่อเล่น เออยากไปไหมแก้ว คุณสามารถเรียกฉันว่าแพทก็ได้นะ แบบนี้นะคะ You can call me Pat อ่ะตัวอย่าง You can call me Ben. You can call me Ben. คุณเรียกผมว่า Ben ก็ได้นะ Nice to meet you. Nice to meet you. ยินดีที่ได้รู้จัก ถ้าเราเจอกันครั้งแรกนะคะ จะใช้ประโยคนี้เนาะบอกว่าเออยินดีที่ได้รู้จักเบนนะคะ Nice to meet you, Ben. ยินดีที่ได้รู้จักนะเบนนะคะเขาก็จะตอบเราว่า Nice to meet you too. ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน Nice to meet you too. จะมีคำว่า too ข้างหลังนะคะ Nice to meet you too.
ประโยคต่อมา What is your job? What is your job? คุณทำงานอะไร What is your job? หรือประโยคนี้นะคะ What do you do? What do you do? คุณทำงานอะไร อันนี้ก็คือถามหาอาชีพการงานเหมือนกันค่ะ สามารถตอบได้ว่า I'm a จุดจุดจุดใส่อาชีพเราลงไป ฉันเป็นจุดจุดจุด I'm a เช่น I'm a teacher ฉันเป็นคุณครู I'm a nurse ฉันเป็นนางพยาบาลนะคะ ก็ว่าไป หรือใช้อีกรูปแบบประโยคนึงก็คือ I work as จุดจุดจุด I work as ฉันทำงานเป็นนะคะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนขับรถแท็กซี่ก็ว่า I work as taxi driver ฉันเป็นคนขับแท็กซี่นะหรือฉันทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ I work as waiter ฉันทำงานเป็นหมอนวดสปานะคะ I work as spa therapist นะคะ Where are you from? Where are you from? คุณมาจากไหน คุณมาจากประเทศอะไร Where are you from? ตอบ I'm from Bangkok, Thailand. I'm from Bangkok, Thailand ใส่ชื่อเมืองก็ได้ ใส่ชื่อประเทศก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพูด Bangkok เขาไม่รู้จักกับ Bangkok Thailand นะคะ ใส่ชื่อเมือง ใส่ชื่อประเทศเลยก็ได้ ต่อมา Where do you live? Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน คุณพักอยู่ที่ไหน Where do you live? I live in เป็นชื่อเมืองชื่อประเทศนะคะ ถ้าอย่างกรุงเทพก็ I live in Bangkok. I live in Bangkok นะคะ ฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ I live in เชียงใหม่ I live in เชียงใหม่ ก็ว่าไป How old are you? How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ How old are you? ตอบ I am จุดๆๆอายุเลขเรา years old. I am years old เช่น I am 25 years old ฉันอายุ 25 ปีนะคะ ก็ตัวเราเองต้องทราบอายุตัวเองนะคะ ตัวเลขเรื่องของตัวเลขนะคะ ก็เรื่องอายุเราจำอายุเลขของเราด้วย I am 25 years old. I am 25 years old. I am 30 years old. ฉันอายุ 30 ปี Thanks a lot. Thanks a lot. ขอบคุณมากนะคะ นอกจากคำว่า thank you เรายังสามารถใช้ thank you วันคำขอบคุณประโยคอื่นได้นะคะ เช่น Thanks a lot. Thanks a lot. ขอบคุณมาก Thanks in advance. Thanks in advance. ขอบคุณล่วงหน้านะ Thanks in advance. In advance แปลว่าล่วงหน้านะคะ Thanks in advance. ต่อมาประโยคขอโทษนอกจาก sorry แล้ว เรายังสามารถใช้ประโยคอื่นได้ เช่น I want to apologize. I want to apologize. ฉันอยากจะขอโทษ I want to apologize. Sorry about that. Sorry about that. ขอโทษสำหรับเรื่องนั้นด้วย Sorry about that. My bad. My bad. ความผิดฉันเอง My bad. คำต่อมา Excuse me. Excuse me แปลว่าขอประทานโทษนะ ขอโทษที่รบกวนนะนะคะ หรือเวลาขอทางใช้คำนี้นะคะ Excuse me ไม่ใช้ sorry sorry นะ ใช้ excuse me คือขอโทษนะ ขอโทษที่รบกวนนะ อะไรแบบนี้ ขอทางหน่อยนะคะ หรือการจามในที่สาธารณะก็ใช้คำนี้นะคะ Excuse me. Excuse me. Bye for now. Bye for now. ไปก่อนนะ Bye for now. I'm off. I'm off. ฉันไปนะ I'm off. See you later. See you later. ไว้เจอกัน เจอกันนะ ไว้เจอกัน See you later. Take care. Take care. ดูแลตัวเองด้วย Take care. Night. Have a nice day. Have a nice day. ขอให้เป็นวันที่ดี Have a nice day. อย่างที่บอกนะคะเขาไม่ค่อยนิยมใช้ bye bye เท่าไหร่นะคะเขาจะใช้ประโยคนี้มากกว่า Have a nice day. Have a nice day. ขอให้เป็นวันที่ดีนะนะคะ เป็นการอวยพรเนาะในการแบบจากลากันในวันนั้นๆนะคะ Have a nice day. ประมาณนี้นะคะ 35 ประโยคพื้นฐานง่ายๆนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษค่ะ ไปฝึกใช้กันนะคะ คำไหนได้แล้วก็ข้ามไปคำใหม่จดลงสมุดค่ะ อย่าลืม support กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ทั้งในช่อง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ ใครอยากจดประโยคหรือคำศัพท์ที่เป็นภาพนิ่งนะคะ ตามไปจดใน Facebook นะคะ บอกครูหน่อยในคอมเมนต์นะคะ ว่าดูในช่องทางไหนบ้างค่ะ อยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติม เขียนลงได้ค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye.